อ่าส่งรถอีกหนึ่งคันฮะ Toyota Wish ใส่กล่อง Data Tech Standalone นะจากศูนย์ไหนศูนย์ไหนไม่เอ่ยแล้วกัน Toyota Wish ใส่กล่อง Data Tech Standalone นะดอกแรกโดนไป สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นี่ตัดราคาด้วยใช่ไหม ตัดราคานะกล่อง Standalone นี่ สองหมื่นหกพัน นะ อ้าวไปใส่มาจากที่ไหนไม่รู้ฮะ ขาย สองหมื่นห้าพัน อ่ะถูกกว่าผม หนึ่งพัน บาทตัดราคากันไป รถวิ่งได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ Toyota Wish ใส่กล่องวิ่งได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ย้ายไปศูนย์ที่สอง ศูนย์ที่สองบอกว่าศูนย์แรก ทำสายไฟมาผิด หัวฉีดใช้ไม่ได้หัวเทียนบอด นู่นนี่นู่นนั่นโดนไปอีกหมื่นสอง กลับมาวิ่งเหมือนเดิม ร้อยฝ่าวิ่งไม่ออก อ่ะ
ไม่มีศูนย์
ลาว มาถึงมาถึงอู่กะโหลกกะลาครับ อู่ที่สามไม่ใช่ศูนย์ ไม่มีศูนย์ด้วยร้านเฮียอะไรก็ไม่รู้น้าแจ่มแหลมจุมเบย จัดให้ครับ จบไหม ที่แรกทำได้ร้อยเจ็ดสิบ ที่ที่สองทำได้ร้อยเก้าสิบ ที่ที่สามฮะแจ่มเอง ยังไปเรื่อยๆนะฮะ
แรกให้พะโล้
ฮะ
แรกให้เป็นพะโล้
ใช่ใช่ ยังไปเรื่อยๆฮะโอ้โหยัดแม่เนินโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยยัดเป็ด
แห้ง โอ้โห
โอ้ยอ้าว
พอเถอะ
ต้องมีสองร้อยยี่สิบ จบนะฮะ ผมไม่เข้าใจนะ ก็กล่อง Data Tech Standalone เหมือนกัน ก็ไม่รู้ใส่กันที่ไหนมาเสียเงินสองรอบสามรอบ เสียเงินแล้วเนี่ยมันไม่ได้ตามสั่งเนี่ยทำไมไม่คุยกับร้านที่ทำให้จบครับ
หนี
นะฮะ คืออันเนี้ยอย่างหนึ่งก็คือว่าร้านทำไม่ดีก็ส่วนหนึ่งก็ไม่ว่ากัน แต่เจ้าของรถเนี่ยทำแล้วไม่ได้ดั่งใจก็ควรจะกลับไปแก้หรือบอกอะไรก็ได้นะครับไม่ใช่คุณถึงเวลาจ่ายตังค์คุณก็เสียเงินไปเรื่อยร้านแรกคุณโดน สองหมื่นห้าพัน คุณไปแก้ร้านที่สองคุณโดนเขาเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่โดนไปอีก หมื่นสองพัน นะครับ แล้วคราวนี้มาหาผมก็ต้องเสียเงินค่าจูนแก้อยู่ดี แต่ผมว่าแก้ให้ใหม่หมดนะครับ สายไฟทำมาผิดนะครับ จูนมาก็ไม่ถูกต้องนะครับ ผมไม่เอ่ยนะครับ ว่าทำจากที่ไหนนะครับ เดี๋ยวก็มาดราม่ากันอีกนะฮะ ฝากถึงลูกค้าที่ทำจากผมไปด้วยนะครับ ทำรถที่ผมผมรับผิดชอบงานเต็มที่ไม่ถูกใจกลับมาไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ตามนั้นนะ เข้าใจตรงจุดนี้ด้วย จุ่มบุ๋ยสวัสดี ลองรถอย่าให้เดือดร้อนคนอื่นนะครับ ฝากทุกครั้งนะครับที่ถ่ายคลิป บายบาย